แม่อยู่ซอยไหน มีเซเว่นอยู่
เขายืนถ่ายขวางทาง ครับตอนนี้ก็มาฮอดพัทยาใต้หาดจอมเทียนแล้วครับผม
เซเว่นนี่บ่เซเว่นนี่
ไงล่ะไปทางไหนวะ นี่มีเซเว่นอยู่แม่
เซเว่นเขาจอดขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่มี
ไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาวะ
เดี๋ยวปู่จงสิมายืนรอหั่น
เอาเดี๋ยวเบสออกมา นี่ครับ ตอนนี้บ่าวเบสก็มาฮอดแล้วครับ พัทยาใต้ครับ หาดจอมเทียน ครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเบสสิพาไปเบิ่งบรรยากาศริมทะเลครับ ลมแฮงสุดยอดเลย ครับ เขากำลังเตรียมเต็นท์ เป็นไงครับ ลมแฮงๆ ครับ ญาติพี่น้องมาเป็นปัญหานะ พาเล่นน้ำทะเลครับผม เอ๊ ดอลล่าร์มาถึงทะเลแล้ว ไปแล้วคุณ ดอลล่าร์ละ ดอลล่าร์ แอะ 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 แมว เออ เพิ่นม่วนเพิ่น ลาละ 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 โอ้ ลาละ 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 ลา ไอ้ยะ ลาละ ลาละ ลา นี่พาลาล่ามาเที่ยวทะเลครับ โอ้ย อย่าดิ้น อย่าดิ้นลูก พัทยาครับ หาดจอมเทียน ทะเลพัทยา เออ ไป ขึ้นก่อน